บ่ได้บ่ให้เบิดเลย
หามาเลย
บัวน้ำเกลือนี่แต่
จ้าเอ
ยุบใช่บ่มันออก
เห็นไผโนมาหาเจนนี่แต่เศร้าแท้นี่ฮะ
ย่านนะ
ย่านบ่ รีวิวเห็นก็ย่านนะฮะ สบายดีน้องมะนาวอ้าเอายังมาให้นี่
ไม่
หน่อไม้เผาเนาะไม่อ้วนเผาเด้
บ้านนะ
<laughs> เอาพี่มาให้พี่มาให้ประตูกินข้าวมา
หนู
เอาพี่
นี่แหละมือก่อน
ช่วยกินข้าวกับกินกินข้าวไม่ต่อแซ่บไร มาไหมมา มาไหม อ้าเดี๋ยวมึง ยานบ่
เจ้ากันมากินก็
ยานเอื้อมะนาวบ่ <laughs> ไปบ่ไปเมื่อย ไปบ่ไปเมื่อยไป ไปเมื่อยไป
ก็ไปบ้วนน้ำเกลือครับ
บ่ไปเลยปะ ไปหามานี่บ่ อืมหน่อไม้ไผ่มาพี่น้องเนาะ งามมีแต่งามๆมาขายบ่คือมาให้นี่ ฮะ
หาย
มาให้บ่สำบายบ่
หาย
ไอเช้าเลยท่านนี่เช้า
หาย
อืมกินข้าวยังมื้อนี่
เตรียมเกลือ
กินมะเขือเอาเมื่อตะกี้พูดได้บ่หรือเอาใหม่บ่
ไม่
อืม ตุ่ม เอามะนาวเอาน้ำไม้มาให้ เอาน้ำมาใส่ด้วยหานะอุ๊ย
ตัวอย่างบ่
ใส่ถุงยางก็ได้ เผาเนาะเนี่ยเหี่ยวเลย ตึ้ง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  เอาน้ำให้เอ้ยเอ้ยเอ้ยเต้ากินไป กินน้ำยังบ่ ฮะ
กิน
เอาน้ำยัง
น้ำน้ำเปล่าอีกแล้ว
น้ำเปล่า <laughs> ว่าน้ำมันหวานเย็นมาบ่กินน้ำยัง
เดี๋ยวแต่ใจแล้วเนาะ
สิได้เลย
โอ้ยสิว่าว่าเราบ่จักที่กัว
<laughs> ว่าจะมาตัวอยากแบบไรอยากกินแซ่บๆนะ ไปไปเลือกเอาไปไปเบิ่งไป
อะไรกันนะ ไปแล้วนะ
ไปไปเบิ่งกันไปเลือกเอาอย่ามาอยากกินแบบไร อืม
อืมได้
อืม ไป แม่อยู่หน้าบ่ คำอยู่หน้าบ่
แม่นะ แม่อยู่นะ
อืม เลือกเอากินอะไร
ใส่ไปได้นะ
แล้วแต่ฮะ
ใส่ไปได้ไหม
ตัวอยากแบบไรค่ะตัวอยากแบบไรตัวก็จับเอา
น้ำนี่
อืมโอเคกินน้ำโออิชิ <laughs> กินมันด้วยหาแซ่บบ่
ใส่ได้
เอ้ยเอาบ่ไข่เอ้ยซื้อให้
ฮะ
เอาบ่ไข่
ที่ได้จะชื่ออะไรนะ
อืมซื้อได้ซื้อแล้ว <coughs>
เจ็ด
ไปเวอรี่ไป ไปเวอรี่ป่ะ
สบายดี
นี่ <laughs> เราหยาดแล้วเราอะ ย่างมาบ่
อืม
อืมเปิดเชียวฮอดดิ
อ้าววันน่ะ นี่ไม่เคย
กินยังได้ไหมคนเจ็บแผลกินกระดูก
ทำน้ำแกงไก่แล้ว
ไปเนี่ย
<laughs>
อืม
บ่เจ็บเลย
อยู่ไปโรงเรียนบ่
ไปโรงเรียน
ยังบ่พักเนาะ
บ่พักเปิดแล้วเปิดโรงเรียนแล้ว
เห็นใช้น้ำน้อยรถไปกินได้หรือบ่มีนะ
เปิดอนุบาลสองแล้ววิวดิ
อืม คุยอยู่ฉันนะฮะอะไรหัวยุ่งเลยอ่ะ
ไม่นี่
อืม
ไม่ก็คนหาเรื่อยนะ
อืมต้นคือหาเรื่อยก็ต้นเหี่ยวอะ
ใช่ไหมเขาบ่เห็นมันมันอยู่
เจน โทรหามีคนมาเผาบัดนี้
มีเงินแล้วก็เมื่อต้นน้องแล้วเด้
มาแล้วเนาะได้
คบแม่เพียนเราอยู่ตลาดด้วยด้วยอยู่
เลยแบบ
เออ ไปไม่ได้หรอกถ้าไปมันต้องโค้งกับพี่ น้ำตาหอ เออเป็นได้วันนั้นมันบอกอยู่เนาะตุ๊
ไม่ อืม
มันบอกว่าย่วงอีนั่นสิมาเนาะ
กลับมา
เออกะ
ไปบ่ดุแล้วลูกก็สองสองบัดแม่ทั้งแม่ทั้งลูก
ว่าได้ลูกเคยได้ร้านบ่แต่ว่า
อืม
เฮ้ยไม่เอาแล้วบาทนี่หรอ
<laughs> เอาผัวสามคนก็ได้ลูกสามคนได้ดิคักว่าตัว
คนละแนวอะ
คักลีคนหนึ่งทางเวียงจันทน์อีกคนหนึ่งอยู่ไทยอีกคนหนึ่งอยู่ปากเซ
ได้ในคนคนละคน
ไปน่ะ
น้องไม่อ้วนอันสาวยวงมาน้อยได้
อืม
อีปอนมาน้อยนะ ซื้อน่ะซื้อปอน
เอาแต่เอาแล้วบาทไม่เอาหัวไปได้หรอ
<laughs> ให้ความนอนได้เนาะ
อืมมันทำมาหอดว่ะ ออกมาแพงเลยว่ะ บอกบอกเลย
เจนเนี่ยเนี่ยเจนี่เบิ่งเนี่ยต
อืม บ่เคยเห็นด้วยนะ
อืม มื้อนั้นเบิ่งเบิ่งเบิ่งมื้อนั้นกันเนาะ
อืม
เจน ให้เอื้อยยัง
ตอนนั้น ตอนนั้นเที่ยงมันเห็ดโกนกึกกึกป๊บเลย
เฮ็ดตากระเหมาขะเหมาอย่างนี้เลย
ตัวเห็ดโกนก็กอก
ตื่นแต่เช้านอนนอนแต่เช้าติโอ้ยยิ้มหวานนะยิ้มหวานนะ ยิ้มหวานยิ้มหวาน เอ้ย เข้าอยู่บ่เข้าเมื่อยอยู่บ่อ้าวอันรถเราเท่แท้ดิ
บ่ได้เข้าแล้ว
เพิ่นว่ายังว่าพระ
ข้าวมาดินเนาะ เอาไม้ใหม่มาดินเด้
อืม ยังว่าไปลำให้ลำหน้าวะไปลำหน้ารับจ้าง
บ่ได้
บ่ได้ไปช่วยป้าเพิ่นบ่ป้านวลบ่
บ้านนี้ไปช่วยตู้ค้ำแม่ไปช่วยหน้าเปิ้นวน
อืม น่าก็สิแล้วล่ะบ่
ไปเปิ้นว่านะ
บ่บ่เออ
ยังหลาย
ยังได
ยังเป็นทุ่ง
ไปเฮ็ดเพจน้ำเนาะ
แต่ไอ้ไส้เนี่ย
หน้าก็ไปหาไปหาเงินนะติ
หาเงินไปเลย เราจ้างเอา
บ้านเท่าไรจ้างอยู่บ้านเฮา
เสียหา
แสนห้า ปุ่นละมาสองแสนเนาะเดือน เจอย่ายัง หวยว่าวนะ อ๋อ
นี่มีผู้จ้างมาแค่หาบ่
เอ อ
เสียหาเลย
มีแมวออกมามาใส่ของเขียนนะ
บ้านอื่นวะ
ไปทางกับได้นะ ลูกไก่ยังมันสองขนาดอ่ะ
กินมาสองในตู้นะ
โอ้
เห็นบ่ มา หลายคนแล้ว
นู่นเหรอ
ปนน้ำบีบน้ำตาลบนดาวเตะ
มักกินกับหุงอีก
อืม
ไป
เอ้ยใช่เลย
รู้เสร็จแสดง
อย่าชิงดึง
ไปนี่ก่อนดิบดิบ
อย่าชิงดึงอย่าชิงดึง
เออไม่ใช่
ชิงดึง
เขาเขา
อืม
ฮะ
มันเบิดบ่
ไปเตียงเราไปเลยจ้ะไป
ยังสี่ขวดอยู่ปะ
ฮะ
เบี้ยบ่ไปเตียง
โอ้
ก็ยังสี่ขวด
ไปเวียง
ใจเล็กกี่ขวดอ่ะ
ไป
นี่
ทางเวียงพุ่น
เบียร์สองขวดมั้ง
เอาสี่
ไปให้เราไปโตยาให้ว่ะ
อืมแล้วบ่อยู่
อืม
เหลือสอง
ไปสิมายามไร
อืม
เพราะว่าก็ไปบางนึงเด้สองสามมื้อนี่บ่สามสี่มื้อนี่แหละ
อืม
โอ้ยเศร้าบ่แบบ
ห้าพัน
อืม
อืม
อ่ะ
มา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 
ยามฝนเนี่ยเราไม่มีผู้กินเบียร์ก็ถามว่า
เอาจักป๋อง
เอานี่สองขวด
ยักสองบ่เนี่ย
สอง อืม
ยาสูบอยู่เด้ มาโตเกียวสอง น้ำแข็งสาม
อีเฮ็ดของเอ้ย
โซ่อยู่หรอ
เอ้ยดีได้ยินดีบ่
พี่น้องมา
อ่า
จะกินเบียร์
อืม
อืม
เหมือนเอ้ยเลยแล้วก็
จะเป็นมาหาแหละ
เอ้
ซื้อกินแล้วนะก็ได้มีผู้อยาก
ย
อยาก
เห็นบ่
อืม
ไปบ่ไปนำเอ้ย
ได้นะ
เตยหน้าบ่
เดี๋ยวคือออกงานแค่เขาละ
เอองามเลย
เออคือออกคักใช่ปะ
ตกเลยเหรอ อย่าเบิดติ
หน้าตัวเราหาแช่คนกล้า
มือนั้นได้มือก่อนนั้นเอาไปอยู่
สามนิ้ว
พาไปตู้ไปมุก บัวอีกได้ยา
ชุดนะ
อืม
บ่ได้ว่าหลาย
ได้
อืม
ดูมา
ไปเบื่อวะ
ยอดได้ว่า
นี่ไปแล้วได้วะนี่ นี่เออ เบิ่งกันได้เบิ่งกันได้
เรื่องไปทาง
ก็เบิ่งหน้าแล้วให้ได้เลยก็เจนเจนจ้ะเอ้ยให้นะ
แบบมันขึ้นพอดี
ให้นะเฮ้ย
จะแช่ไหนก็ได้
มันเคยว่าแล้วก็ออกคักแท้ว่ะ
ขี้ดื้อ
ปล่อยอยู่กับไปที่แล้วบอก
ไปวัดทั่ววัดหัน
ได้สูตรที่เป็ดทาน
อืม
เออ
น้ำแข็งสามถุงเลยดิ
มันแข็งละ
ห่อนเนาะห่อนแต่เช้า
อืมอ่อน
คือบดอยู่ห่อน
อ่อนที่ปวก
ปวดออกบ่
ก็มาออกอยู่
ยังบอล
กวดจะได้แก้วเลย
อืม
สาพันธ์ที่ไหน
เก้าเงินแบบ
ใช่ด้วยใช่
เคยหยอดลังบอลลังทงกับเบิ่งมา
น่ารัก
งานเลย
บ่ออกที่ได้
เออนะ โอ้ดื้อแต่คนน้อยๆนี่ มือจังเลยมือจังเลย หาทางกองเอา
เข้าไปไปเข้ากับพยศนะ
สบายดี ทุจ้าเลยทุจ้า เห็นมางัวอะไรงัวไป เฮ้ย
อะไรดิ
งัวเราเลี้ยง
ว่าไปดิ
งัวนี่ เราเลี้ยง หอดปุ่นนะบ่ายสองแล้วก็มา ทู สบายดีอะไรสบายดีนะ ไหลงัวบ่ไหลงัวไป อู้ พูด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  พูดดูดึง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 ดูจ้าโอ้ มือมือนะอ่าเด็บยาวแท้นี่ เด็บยาวลำปื้อนี่ อ่ามือก็ช่อยอีก บ๊ายบาย บ๊ายบาย จุ๊บมา บ๊ายบายบ๊าย บายจุ๊บมา บ๊ายจุ๊บมา จุ๊บมา จุ๊บมา จุ๊บแบบในนิ้วมือนะเบ่งด้วยอยู่บัดนี่ นิ้วมือมาหน่อยบ่
มันเน่นนะตีน้อยน้อยเน่น
อืม น้อยเน่น แปดโลได้ยักเจนวะ กี่เจ็ดโล เจ็ดโลแปดโล โอ้ โอ้ตึมตะตึงตึมตะตึมตึมตะตึมตึมตะมาตะมา อืมอืมอืม แม่น้องชื่อโอ้ยคุยหลังแท้ ดำเอาก้าหน้าไป
มันก็อำนาจในบ้านเป็นตาหนึ่ง
เออวานไว้ไว้สำรองบ่
แม่นแบบที่แม่นำนองนะ
งามมากเพื่อจะฮอดได้ผู้ไกลครับ มาเจ็ด ตกนะ เฮ้ย เฮ้ย
กินได้บ่ยานะเฮ้ย
ยัง
เออ
ที่จะได้เดี๋ยวนี้วะ
อิอิ อืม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 
อยากได้เบิ่งแน่ บ่
บ่เคยเห็นนะครับบ่เคยเห็นนะเบิ้งเดี๋ยว ให้อีกแล้วนี่เสือกะคนอึดเสือนี่ อย่างกระติ้วมัดไว้อะเสือไอ้บิว งานเลย เสือไอ้บิวเฉย เสือมาเตือนป้าจอยได้นี่นะ ป้าจอยให้นั่งบิวแต่นั่งบิวเฮียนยาง ชิบทอดน้องเจนนี่เลยป่ะนี่ อืมอืมอืม อืมอืมอืม ฟัง ฟัง ติงติง
อ้าวมีแล้วว่าลำไรน้ำอ้อย
เอาได้ละบ่
ถ้าคือเวนดำ
รับจ้างบ่คือ ลำเองได้ที่บ่
ดำเอง
เราลำแต่หึงเนาะเรียกได้ปาน เฮ็ดจะพายไปหาหน่อไม้บ่ หืม ตึง อืม น้ำมันบรืดด้วยเนาะน้ำทางน้ำอย่างใดลงอยู่นี่ หมูขาดน้ำแล้วก็บืดแล้ว น้ำนองแล้วก็ใกล้เที่ยง ก็คนขี้ดื้อนี่ นี่ ไปไว้ไว้เลยนี่ นี่นี่นี่เอาคนนี้หน่อยนี่ เอาคนนี้หน่อยนี่ไปหาน้องไม้นี่นี่ นี่ เอาคนนี้หน่อยนี่ไปหาน้องไม้นี่นี่พาจักรยานไปเลยนี่ ไปบ่ อืม อืม เฮ้ย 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 อ่าตีงามแท้เลย ตีเตะงามแท้นี่นะ อ่า ใส่เกือบไปใส่เกือบหน่อยใส่เกือบหน่อยนะใส่รถซิ่งเด้อเด้อแดงเด้อ ตื้อตื้อตื้อคันมาคันหัวบ่
ใส่กระตาให้ได้หรอวะ
ฮะเอาอยู่ไอ้ดิเอาไข่กินให้นะ ไก่ ไก่ไอ้ไก่เต้าก่อน ไก่เตะหนึ่ง สิเมื่อแล้วเอ้ยเต้าหรือว่าเอ้ยมะนาวเด็กไปพี่น้องเนาะ น้องมะนาวเอาน้ำไม้มาให้เนาะมื้อนั้นเห็นเพิ่นเอาให้ไปตู้ตู้ซิดเพิ่นอยู่เนาะเบาซิดเพิ่นอยู่ ยายสิจัดการว่าดิยุงนี่ครบเจ็บเจ็บได้นี่นะยุงลายอ้ายยา
เฮ้ย
ยุงกบเด้อ ยุงกบเด้อ เฮ้ย เฮ้ย เอ็ด เอ็ด เอ็ดเออ เอาเลย แต่อย่าดื้อลูก สุดยอดเลย ว้า
เจน
แล้วก็มีฮะเอ้ยดิแกแกหนึ่งเอาตัวที่แบบเป็นต้มยำกินกับข้าวได้ เออนั่นก็ได้มีกับไข่ให้เนาะพอได้เมื่อกินไว้พี่น้องเลย มีแนวให้เพิ่น
นี่คือไงจังวะ
อืม
ยังไม่ใช่
เออยาเบิดมีไผไปต่อยาให้เนาะทางบ่เตียงก็บ่อยู่ให้พี่น้องปกติก็ข้ามไปไทยเรื่อยอยู่เนาะ ยาเนาะยาเมื่อนั้นบ่เตียงก็ไปเนาะก็บ่ฮู้ว่าเพิ่นสิได้ยา ไปไปเอ้ยไปเอ้ยเต้าไปให้กูมา
เฮ้ย จอมยุทธ
ทำอะไร โก้ย เจ็บ
ไปไทยบ่ ลงไทยบ่
คนมาจากไทยบ่
ลงไทย
อยู่เมื่อไรบ่นี่
บอกนี้มันบอกแล้วว่า
โอ้
ยังไงเอาอีกอยู่มีอีกอ่ะ
อืมเอามือละมือไป
ถือได้บ่นี่
ยังอยู่บ่
ถือได้บ่นี่
ฮะ
บ่ได้บ่ให้เบิดเลย
หามาเลย
ใจเด้อ ใจอะไรอ่ะ
ใครกว่าเราไพ่เราไม่ดอกว่าเราบ่ได้
อืม
ไปอยู่
เบากว่าน้องใหม่ได้เนี่ย
อืม
เจ็บเด้
เมื่อกันเด้อ
เลยไป
ใจอะไร
นี่
อืม
อืม
เมื่อกันเบาอยู่
เอาไม่น้ำนะ
เอาอยู่บ่
เบิดแล้ว
กินบ่ได้บ่
บ่ได้
เบิดแล้ว
หิวน้ำดินี่
ไม่อย่างไกลเนาะ
เอาเอาเจน
เมื่อกันแล้วนางเด้อ
ไปขอบใจคือกันแถวละไม่มาให้ค่ะ
เมื่อกันเด้อ
ไปไหม
บ๊ายบายเมื่อแล้วโหยางเยอะๆเพื่อเพิ่นสิฮอด โบกรถเมื่อทางเต้า
เรา
โย่น้องถามเบิ่งน้องจีน บ่เอาละ ชานอุ้ม
มันเรากินเท่าไหร่เราเอาป่ะเรา
<laughs> หิวน้ำดินะ เจ๊จึ๊ก แม่ตุกน้ำเก็บไว้ให้แม่อ้วนแน่
แต่ละน้ำประตูคุณเด้อ
มาพี่ลูก มาพี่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 
ทำไมครับ
โอเคเนาะไปพี่น้องไอ้น้องมะนาวหรือว่าน้องเต้าเพิ่นกับเมื่อเป็นที่เรียบร้อยแล้วเนาะอากาศก็ร้อน นะก็มันเคลือบเลยผมก็ล้นล้นซะ ดีเออจนชิบัดหัวดีเออไผดีกว่านะพอดีได้กำง่างนึง
ไปก็เป็นจังใส่ยังหมดที่บ่ เกี่ยวเนาะเป็นน้ำผมว่านี่แหละ
เป็นน้ำผมมันเป็นน้ำหักผม ผมล้น
ว่าร้อนก็ไม่ร้อนจนว่ามันขาดออกแล้วแหละ
มันขาดแค่ก็มันล้นอยู่ดีเดี๋ยวไผ่มันล้นแบบมันเฉียงยาวมันรุดออกเลยแบบมันคือบ่เห็นโป่งขึ้นมานี่จะว่าสิเป็นหัวล้านหัวแดนไปจากพ่อแม่พี่น้องเอ้ย ใส่ห่ออย่างก็เปลี่ยนบ่ได้เลยนี่สมุนไพรอันนั้นคนขายคนปากเซ่ขายนี่รีวิวคือว่า ดีแท้ดีว่าเท่าไงผมก็ ปานหางงัว สระใหม่ๆได้นี่ถ้าซาได้เป่านะใครเนี่ยถ้าซาบ่ได้เป่านี่ป้าเด้อ เดี๋ยวสิว่าแบบนี้เลยสภาพคือหางนกนี่ มันย่อมสีเรื่อยเนาะ ตายซื่อ
โอ้ยผมเฮาเนี่ยย่อมเฉพาะ
โอเคไว้พี่น้องเนาะคลิปนี้จบไปก่อนเด้อสบายดี